โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมในช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom เองแล้วครับผมสวัสดีค่ะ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 คนดู <coughs> ดูรถละกันวันนี้รถเป็นอะไรอ่ะ โคตรเท่เลยรถอะไรเนี่ย <laughs> คนดูน่าจะรู้แหละเออก็นะครับทุกคนครับคันนี้ก็คือ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับทุกคนคันนี้ นี่เป็นไงสวยปะสวยปะเย้ด้วยโคตรเท่อะเดี๋ยว อะไรนี่อะอะไรอะไรนี่ทรงทรงอะไรนี่อันนี้เมื่อกี้อะไรนี่ ไอ้อย่างนี้ต้องตามมันนี่จอดจอดจอดมองกันนี่ โอ้โหโอ้โห เฮียโหเฮียเราโคตรแรงแรงกันใจ ผู้ชนชนไปหนึ่งที แรงกันจังเลยก็นะครับทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรจูนคันนี้นะครับผมเจ้าคันนี้เอง เจ้า McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับผมอุ้ยแหลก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 โอ้ออกก่อนเด้อออกก่อนเด้อไม่ไหวเด้อแหลกเด้อ โอ้ โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวแหลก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 ไม่ไหวไม่ไหวกลับไปที่เดิมก่อน แหลกเกินไม่ไหว เดี๋ยวกลับไปที่เดิมเลยนะครับคนดู อันนี้อันนี้ตั้งใจชนนะนี่ เดี๋ยวมาลองดูวงเลี้ยวกันดีกว่าคนดูมาเช็คเลยถึงเวลา test ละ test ละ ถึงเวลา test ของแค่นั้นแหละ มันอาจจะเป็นที่ผมอัดวิดีโอได้หรือเปล่านะมันเลยแหลกอย่างเงี้ยเออ ไป โอ้ย อันนี้อะไรนี่ นี่ซอกซอยเลย ของจริงคนจริงก็ต้องเล่นซอกกันครับถ้าไม่เล่นซอกซอยนี่ไม่ใช่คนจริงนะ เข้าโค้งเล่นเล่นในซอกในซอยก็แบบโอเคเลยอะ แบบมุดอะสายมุดทั้งหลายอะจริง ไปเฮียโอเคเลย โอ้ยแหลก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จริงก็ดีอยู่นะเนี่ยแม็กแม็กลาเรนคันนี้ดีอยู่นะดีอยู่นะเจ็ดสองศูนย์ เอส เนี่ย ดีเลยนะ โอ้ยชนอะไรแล้วนะเมื่อกี้ ทำไมผมรู้สึกแหลกเลยผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ ใช่ไหม คนในคลิปไม่รู้ว่าในคลิปจะแหลกหรือเปล่าทุกคนแต่แต่ผมเล่นมันรู้สึกกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้อะ หรือผมขับเร็วเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ รู้สึกแบบ frame rate กระตุกมากอะ นี่ขนาดเปิด V-Sync เลยนี่ ดู โอ้ยถอยก่อนเลย โอ้โห ไปต่อ อาจจะเป็นด้วยที่คนเยอะหรือเปล่าครับหรือเครื่องผมร้อนก็ไม่รู้นะแต่แบบแหลกอะแหลกอยู่นั่นเอง นี่ทรงภาพดูกระตุกอยู่นั่นเอง โอ้ย ดุจัดอะไม่ไหวอะโหแรงเกิน โถเลย เล่นตัดอะ ดู ไป ดู ดูแค่นั้นแหละ ดูซอกซอยแบบลมคมโค้งอะคมอะ เข้าดีจัดอะเลยเดียว โอ้ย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 อันนี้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 หักเวอร์ไป โอ้โหชนไปทีหนึ่งสุดยอด สวย ไปนี่ก็น่าจะเห็นประสิทธิภาพของมันแล้วนะอันนี้เข้าไม่ได้ซอยนี้เข้าไม่ได้เข้าไปแล้วตันแต่ตัน ดูดิ ดูดิดูดิ ดูเป็นไงเป็นไงเป็นไงดูจากที่คุณดูแบบดูประสิทธิภาพมันอะ ขนาดไหนอะแค่นั้นอะดูเรียกกัน เวอร์เกินนะนี่ดูดิ สองห้าสองสองเจ็ดนี่ลงเนินนะนี่ ว่าจะเราไปลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่าครับคนดู อาจจะเป็นทางเดิมนะครับที่เอามาลองเนี่ยเพราะว่ามันไม่จะไปไหนแล้วไงเออใช่มันจะไปไหนละเอาตรงนี้แหละจริงใกล้สุดละง่ายสุดด้วย เบรกแล้วก็ดิฟหนึ่งที เรียบร้อยชน <laughs> รถเป็นรอย โหน่าดูไม่ได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวซ่อมแป๊บ มาครับทุกคนมาถึงเวลาลองแล้วอืมขั้นแรกเลยฟังเสียงก่อนเลย เย็ดมาว่ะไป มาแล้วโอ้ยโอ้ยมาไวจัดอะมาไวอยู่นะมาไวอยู่นะนี่ สองสามสองสี่สองหกสองหกแล้วอะ สองหกแล้วสองหกแล้วสองหกแล้วสองหกสองเจ็ดโอ้ยอะไรสามสี่อะนี่ นี่โอ้ยชนเองอะนี่อย่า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  ไม่ได้แล้วนี่โอ้เออ ไปต่อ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 อันนี้ชนเองครับโทษที โทษทีแล้วกันนะครับคอนโดอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือเชื่อผมเถอะแรงจริงสุดนี้ โดสองห้าแล้ว อืม สองห้า สองแปด สองเจ็ด สองแปด สองเจ็ด โอ้ย สามร้อยถึงแล้วนี่ ถึงสามร้อยเลยนี่ ไป ต่อ ก็ถึงประมาณสามร้อยนะครับคนดูแต่ความเร็วยืนพื้นก็มาสองเจ็ดสองหกสองสองแปดประมาณนี้แหละไม่น่าเกินนี้ ถ้ามัน มันมันมันอาจจะมีช่วงแบบบางช่วงที่แบบลงเนินอะไรเงี้ยอาจจะเกินนะ อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรนี่ โอ้โหแล้วสภาพรถกูเละหมดไม่เหลือขอขอขอบขอบไปรถแล้วจริงๆ โป้ง โอ้โห แป๊บหนึ่งซ่อมแป๊บ สภาพมันดูไม่ได้ไงก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดสูตรจูนให้ดูกันเลยนะครับผมก็น่าจะน่าจะอยากเห็นกันแล้วแหละ แบบแรงจัดเลยนะครับเนี่ยดูดิดูดิ พุ่ง พุ่งเกิดป่ะเดี๋ยวเปิดสูตรจูนให้ดูครับคนดู นี่นะครับทุกคนสูตรที่ผมใช้จูนก็จะประมาณนี้เลยครับผมเอาไปก๊อปใช้กันได้เลยนะครับเลยแบบเอาไปนี่ก็ได้นะแบบ ไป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 ปรับใช้เป็นของตัวเองอะประยุกต์ใช้อะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you bye bye ครับฝากเลยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันครับคนดู เจอกันครับคนดูบ๊ายบาย